หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ผมจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องไฝอะครับ
มีไฟตรงไหนอ่ะ
คือผมอายคนนะฮะผมมีไฝในร่มผ้าครับ
ไม่เป็นไรอยู่กับหมอสองคนไม่มีใครอยู่หรอกครับ
คือหมอครับผมมีไฝที่ รูนะครับ
หมอตรงทวารหนัก
ครับผม
เขาเรียกไฝอับนะสีออกยังไง
ออกชมพูละเรื่อยออกแดง
อ๋อหมอคิดว่าไม่ใช่ไฝแล้วฮะ
ๆอะไรฮะ
น่าจะเป็นสีดวงมากกว่า
อ๋อริดสีดวงแล้ว
ใช่
ไม่น่าละครับผมนั่งยองๆเบ่งแล้วมันแปร่มออกมาเพราะว่ามือก็ดันเข้าก็แปร่มออกมาดันเข้า
อย่าพูดอย่างนั้นหมอหิวเลย
หมอที่ล้อเล่นเลย
อายุ
27
เอาให้ดี
30
เดี๋ยวไม่คาดเคลื่อนนะเอาชัวร์
38
ให้บ้านมึงไฟไหม้
49
ให้เมียมึงโดนรถชนตาย
54
ตกลงเท่าไหร่
54ย่าง
โอเคย่าง
ถ้าย่างมาแล้วอบก็ได้อบ
<laughs> เวฟก็ได้เอา54นะ
ครับผม
54จะมา
ตาเอ
<laughs> อย่าทะลึ่ง อันนี้ของหมอ
เล่นกันไปละ
อายุ 54 ปีชวดเดือนธันวาวันอาทิตย์จะมาดูเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม ครับ ครับ ความฝันครับ
โอ้ยเวนเอ้ย
ทำนายฝัน
ถามวันเดือนปีเกิดตั้งนานแล้วมาท้าให้ทำนายความฝัน
ครับ
ว่าโถไม่ต้องเลยมันอยู่ในตำรามันอยู่ที่ดาว
โอ้ ทำนายความฝันนี่อยู่ที่ดาวเหรอ
ใช่
อ๋อ
ฝันว่าอะไรเล่าให้หมอฟัง
หมอถ้าผมพูดมันเป็นความลับอย่าไปบอกใครนะครับ
ไม่บอก
ขอให้ความลับของผมนี่มันตายอยู่ตรงนี้เลยนะ
มึงจะตายด้วยไหมล่ะ
ไม่ความลับ
อ๋อความลับตายอย่างเดียวนะ
โอเคนะครับ
เอาครับผม
ผมฝันว่าผมได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตครับ
ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบิน
แค่นั้นก็พอ
โถ่เอ้ย
ตาแอ
ไม่เข็ดนะเนี่ยเจ็บมือไปหมดแล้ว ดวงคุณนี่นะ หน้าที่การงานจะสูงส่ง
โกหกหรือเปล่า
เรื่องจริงขึ้นที่สูงแล้ว
ฝันมาขึ้นเครื่องบินนี่หน้าที่การงานผมจะขึ้นสูงส่ง
สูงส่ง
โกหก
เรื่องจริง
ผมทำอยู่2รายการตอนนี้ตัดไปรายการแล้วเหลือก่อนบ่ายอย่างเดียว
มันธรรมดาคนเรามีขึ้นมีลง
กูเห็นมีตลกไม่เคยขึ้นเลย
อย่าเถียงหมอสิ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่รักเชอะจะพาผมไปเล่นช่องอมรินทร์ทีวี
อ้าวเห็นไหมดวงเริ่มมาแล้วดวงเริ่มมาใช่ไหม
เขาบอก ไม่แค่ติดต่อมาแต่ไม่เอาไปเล่น
ก็นี่บอกนะ
คนนี้เขาบอกว่ามาหลอกเราว่าถ่าย demo เอาไปส่งช่อง แล้ว 2,000 นะพอถ่ายจริงนะเขาเซ็นสัญญา2 เดือนนี่ผมโดนหลอกไปถ่ายหลายรอบแล้วเพิ่มมาเป็น 3,000 ทั้งวันเลย 3,000
นี่มึงพูดถึงสมเด็จใช่ไหมเนี่ย
นี่ไปเรียกทำไมสมเด็จไอ้เดชนี่แหละ
<laughs> ปากมึงเนี่ยหน้าตะก้อข้อมาก
ผมไม่ใช่หมา อร่อยเฮ้ย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ